เริ่มจากชุดที่1มาเลยนะครับผม5 6 7 8มาตรงนะครับ2 3 4 5 6มัดเวียง
2 3 4 5 6 7
6 1 2 3 4 5 6มัดเสย1 2 3 4 5 6 2ตัด1 2 3 4 5 6 2งัด1 2 3 4 5 6 2ตัด1 2 3 4 5 6 2ตัด1 2 3 4 5 6แทงเข่า1 2 3 4 5 6เข่าเบิ้ล1 2 3 4 5 6ย่าง3ขุม1 2 3 4 5 6เตรียมเตะ1 2 3 4 5 6โยกพับศอก1 2 3 4 5 6มัดฮุก1 2ฮุกใส่ข้าง5 6 7ฮุกข้าง1 2 3 4 5 6 7 8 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 1 2 3 4 5 6ตีข้าง1 2 3 4 5 6มาเสียง1 2 3 4 5 6ตีเบิ้ล1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3เฮ้5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 2เฉียง1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3เฮ้5 6 7 8 1 2 3 4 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 5 6 7 8ตีต้อง1 2ดอกเสียงครับ5 6 7 8 1 2 3 4 5 6เตรียมซื้อ1 2 3 4 5 6มัดฮุก1 2 3 4 5 6 2กัด1 2 3 4 5 6แตะเท้า1 2 3 4 ห้าหกหมัดและศอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่สองแล้วเตะครับเจ็ดแปดหมัดบนสามสี่ห้าหกหมัดข้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสองงัดหน้าหนึ่งสองสามงัดข้างครับห้าหกเจ็ดชุดครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชุด
ต่อไป
ขาจดมวย สู้ ไปช้าๆพร้อมกันนะครับห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกพับขาแล้วหมุนครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดพับขาแล้วหมุนอีกรอบนะครับ เอ้ยเอาพับขานี้เลยห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคเจ็ดแปดแล้วต่อไปเลยนะครับห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามชกหมัดครับสี่จังหวะห้าเข้ามาครับห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเพิ่มจังหวะหน่อยนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหยุดครับ สู้ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม สี่ วางครับห้าเอ๊ะ หก เจ็ดมันจะวางลงเจ็ดพอดีครับแล้วก็ยกแปด หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเลยหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง มันต้องเปลี่ยนเท้า หนึ่ง สอง สามใช่ไหมครับจังหวะสาม เราจะ กางขามือนะครับมือก็จะกางออกจังหวะสี่จะชกหมัดตรง สี่ชกหมัดตรงพร้อมกับบิดขา จังหวะสี่มันจะเป็นสามสี่ห้าหกเจ็ดแทงเข่าแปดหนึ่งหนึ่งเราไม่วางลงตรงหน้านะครับหนึ่งเราวางออกข้างไปเลยหนึ่งวางออกข้าง พร้อมกับกางมือออกจังหวะหนึ่ง นะครับจังหวะหนึ่งนี่ สองสามเหมือนเดิมสามกลางนะครับแล้วก็สี่ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งไม่วางนี่หนึ่งวางข้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดอย่างนี้แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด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 แปด ประมาณนี้ครับผม